ครับทุกท่านที่ตาม YouTube Channel boonserm chaiwong มาพบกันอีกหนึ่งคลิป คลิปนี้จะมาซ่อมวิทยุสื่อสารยี่ห้อ KENWOOD เป็นย่าน HF รุ่น ที เอส สี่ ห้า ศูนย์ เอส นะครับ ย่าน อันนี้ก็จะเป็น All Mode ในย่าน HF นะเป็นมี แอล เอส บี ยู เอส บี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ อาการเสียของเครื่องก็คือเมื่อเปิดเครื่องแล้วเนี่ย เมื่อเปิดเครื่องแล้วเนี่ย ความถี่ไม่โชว์บนหน้าปัด นะครับ มี ปรับสเกลเร่งเสียงได้ปุ่มต่างๆเหล่านี้กดกดได้ แต่แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าภาครับภาคส่งเป็นยังไงอันหนึ่งก็คือ ลูกค้าไม่ได้เอาไมค์มาให้นะครับ ก็เดี๋ยวจะ ดูไมค์ของ KENWOOD ตัวอื่นมาใส่น่าจะใช้ได้นะอาจจะลองกดส่งได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาแก้ไขเรื่องของ หน้าจอก่อนอ ทำให้หน้าจอติดก่อนนะครับ ต้องมาตรวจเช็คว่าเกิดจากอะไรทำไมหน้าจอถึงไม่ติดนะครับ โอเค มาเริ่มลงมือกันเลยครับ อีกอันหนึ่งที่ลูกค้าแจ้งก็คือ อะไรนะ ย่าน โหมด ซี ดับเบิลยู บอกวัตไม่ออกนะครับ เดี๋ยวก็จะต้อง ค่อยๆแก้ไปทีละอาการ แต่ว่าวิดีโอนี้อาจจะได้แค่เรื่องของ แก้อาการหน้าจอไม่ติดก่อน นะครับ แล้วก็ค่อยมาเช็คอาการอีกทีหนึ่ง ก็จะรื้อค่อนข้างเยอะนิดนึง เครื่อง single sideband อันนี้เป็นส่วนของ Display นะครับ เราก็จะมาเช็คในเรื่องของ Display นิดนึงดูสภาพของ ชิ้นส่วนอุปกรณ์นิดนึงเพราะว่าส่วน Display เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะมีวงจรที่เป็น Converter ที่เอาไฟมาเลี้ยงชุด Driver แอล อี ดี บนจอนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเช็ค ก่อนนะครับว่า วงจร มีอะไรชำรุดหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้ ตั้งข้อสันนิษฐานว่าเกิดจาก ไดรเวอร์จอไม่ทำงานนะครับ นี่คือชุด driver นะครับเห็นว่า มีอะไรชำรุดอยู่ วันนี้จะเป็นขาปลาแล้วก็จะมีขาปลาตัวนี้ตัวหนึ่งที่เสื่อมสภาพนะครับ โอ้โห ชุด driver ค่อนข้าง ทำงานหนักนะครับ จะเห็นว่า จะเห็นว่าแผงวงจรนะครับ มีรอยไหม้เกิดเกิดจากความร้อน ชุดนี้ก็จะผลิตไฟเพื่อที่จะมาเลี้ยง แอล อี ดี เดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนว่ามีอะไรชำรุดบ้างนะครับ อันนี้เป็น L นะครับ ไม่รู้ว่าช็อตหรือเปล่า เดี๋ยวจะทดลองวัด ค่า ของคอยดูก่อนนะครับว่ายัง ทำงานได้หรือเปล่า ก็จะเช็คค่าคอยนะครับ อืม อ่า อันนี้ เช็คหน่วยเป็น L ออกมาไม่ได้นะครับ มันจะออกมาเป็น ค่า R อย่างเดียว ก็คือ สองจุด สามแปด โอห์ม เข้าใจว่าน่าจะช็อตนะครับ ไม่มีค่า เหนี่ยวนำ นะครับ ส่วน transceiver สองตัวนี่ ช็อตหมดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้คาปา ค่าเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สี่ จุด ศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดหนึ่งสอง ไมโคร C สองร้อย น่าจะสองร้อยห้าสิบโวลต์ อ่า นี่ สามสิบสาม ไมโคร ยี่สิบห้า โวลต์ อ่า ไม่รู้จะขาดหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยเช็คนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดบอร์ดก่อน แล้วก็ คอยนี่อาจจะต้องรื้อ แล้วก็พันใหม่ เพราะว่าหาของ ซื้อของใหม่คงหาไม่ได้นะครับ ขอเคลียร์ ปริ้นก่อน L นี่น่าจะไม่เสียนะ สันนิษฐานนะว่าไม่น่าจะเสีย เป็น คอย converter ไฟ การที่วงจรชุดนี้เสียก็คือมันก็จะไม่มีไฟออกไปเลี้ยงวงจรของ driver นะครับ ไปขับไม่มีไฟไปขับ ชุด แอล อี ดี ที่แสดงผลหน้าจอต่างๆ โอเค เอาพักวิดีโอเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต้องมาทำการอาจจะต้องพันคอยแล้วก็หาอะไร ก่อนถึงจะมาซ่อมต่อได้ ตอนนี้หลังจากที่ได้ทำการรื้อเจ้าบอร์ด อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ไปเปลี่ยนอะไหล่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยน transceiver เปลี่ยน C นะครับ แล้วก็ พันคอยใหม่ ตอนนี้ก็ พันเสร็จประกอบไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะ ทำการ ทดลองนะครับว่าหลังจากที่ทำการ เปลี่ยนอะไหล่ซ่อมในส่วนของบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับที่ทำหน้าที่ในการจ่ายไฟไปเลี้ยงให้กับ เจ้าตัว แผงวงจร display นะครับ หลังจากที่ทำแล้วจะเป็นยังไงบ้างมาทดลองกันก่อนนะครับ ตรงนี้ผมจะยังไม่ปิดชิลเพราะว่าเดี๋ยวจะทดลองเบื้องต้นก่อน หากมีปัญหาอะไรเนี่ยก็จะได้ หรือไม่หลายขั้นตอนนะครับ ตอนนี้ ประกอบไว้ที่เรียบร้อย ต่อไฟเข้าเครื่อง เสียบไฟเปิดเครื่องครับตอนนี้เครื่องติดแล้วครับหน้าจอ เท่าไหร่โชว์อยู่ที่ความถี่หนึ่ง อ่ะแก้ไข ความถี่ สิบเจ็ดจุดเก้า นะครับเดี๋ยว สิบเจ็ดจุดเก้า ปรับไป สิบแปดจุดศูนย์ ได้ไหมฮะอ่าสิบแปด เมก เดี๋ยวผมจะทดลองป้อนสัญญาณเข้าทางด้าน ภาครับนะครับว่าตอนนี้เครื่องรับได้ไหม ขั้วต่อเสาไปทิ้งที่ไหน ขั้วต่อเสา สิบ แปดจุดศูนย์ ป้อนความถี่เข้าไปที่ สิบ แปดจุด ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ หนึ่งแปดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ เครื่องรับสัญญาณได้เรียบร้อยนะครับ แต่นี่โหมดอะไรโหมด เอฟ เอ็ม เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดในการปรับจูนอะไรต่างๆผมต้องไปดูคู่มือซ่อมใหม่นะครับเพราะว่า ตอนนั้นที่ sensitivity น่าจะยังไม่ได้คือภาครับน่าจะ low sen อยู่ หรือมี atten หรือเปล่า atten ไม่เคยใช้ครับเครื่องพวกนี้ ซ่อมแล้วก็ต้องดูคู่มือซ่อมแล้วก็ ดูสเปคไปในตัวพร้อมๆกันนะครับ สำหรับอาการ หน้าจอ display ไม่โชว์นะครับ ก็ เท่าที่ดูก็คือเกิดจาก เจ้าตัว อะไรล่ะ วงจรของอินเวอร์เตอร์ในการจ่ายไฟมาเลี้ยงจอไม่ทำงาน นะครับก็อย่างที่เห็น เมื่อ ตอนที่ผมรื้อเครื่องแกะเครื่องตอนแรกนะครับก็จะเห็นว่าแผงวงจร ดำไปหมดเลย ไฟไม่จ่าย ทรานซิสเตอร์ช็อต คอย ไหม้ คอยช็อตนะครับก็ทำการพันคอยใหม่เปลี่ยน capacitor เปลี่ยนทรานซิสเตอร์นะครับ เดี๋ยวก็จะต้องทำการ test ดูระยะยาวนิดนึงเนื่องจากว่า จะต้องดูหาข้อบกพร่องอื่นๆแล้วก็ แล้วก็จะดูเรื่องของ กำลังส่ง แล้วก็ อาจจะต้องมีการปรับจูนภาครับด้วยนะครับ ก็ สำหรับเบื้องต้นอาการนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกท่านนะครับเข้ามาช่วย กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันได้ทำคลิปวิดีโอมาเรื่อยๆ ถ้ามีโอกาสนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดี สวัสดีโชคดีครับ